สวัสดีครับเพื่อนๆสบายๆสไตล์เราพากินวันนี้ ช่วงพากินนะครับ ขนมปังโกเบสนะขนมปัง หมูหยองน้ำสลัดเดี๋ยวเรารีบกลับก่อนเดี๋ยวไหม้ เรามาจีหน่อยจริงๆอ่ะของเขาอร่อยอยู่แล้วนะ จากเมื่อก่อนเนาะซื้ออันละเท่าไหร่นะ15 บาทนะตอนนี้ ราคาเขาขึ้นแล้วเนาะ เป็นขนมโปรดที่ต่อชอบมากเลยน้องนโมก็ชอบ เราเอามาจีไฟหน่อยเนาะก็เหมือนทำให้มันกรอบเหมือนให้มันร้อนๆนะดูเปิดไฟดูนะ จีให้มันแบบ ให้มันสุกๆเลยนะเรียกว่าจีแหมภาษาทำเด็กเป็นข้าวจีนะ อ่ะแค่นี้ก็โอเคละ มันจะเพิ่มอรรถรสแล้วก็ทำให้อร่อยมากขึ้นไง ชอบกรอบมากกรอบน้อยก็แล้วแต่แล้วกัน ปรับไฟ อันนี้เคยรีวิวแล้วนะอร่อยมาก โอ้โหดูดิไส้ทะลักเลยอ่ะแล้วไส้ข้างในเขามีแบบ โอ้ไส้มันเยอะขึ้นนะเนี่ยเนาะ เขาเหมือนเขาเพิ่มไส้ให้นะเหมือนเขาเพิ่มราคาแล้วก็ไส้มันก็เพิ่มมากขึ้นเห็นไหม นี่ถ้ามีซอสมะเขือเทศใส่สักหน่อยหนึ่งนะโหฟินเลย โอเค จะมาแนะนำเหมือนแบบให้มันอร่อยขึ้นดู นี่คือขนมปัง รสโปรดเลยนะ กินตั้งแต่15 บาทนะตอนนี้20ละ ขายในเซเว่นนะฮะ คือเขาแบบดีอ่ะ อันนี้ไม่ได้อวยนะนี่กินเองจริงๆโอเคฮะเดี๋ยวเรามาชิมกันเลย ให้เป็นขนมปัง โปรดที่หนึ่งในดวงใจเลยนะ อิ่มอร่อย คุ้มเต็มคำนี่เป็นขนมปังแรกเลยไหมเคยคุยกับโบ๊ทอะไรหรือเปล่าเฮ้ยโรงงานผลิตเขาอยู่ที่ไหนวะอยากไปดูหน้าคนทำบ้างเลยอร่อยมากเลยอะไรอย่างงี้เนาะ ปริมาณสุทธินี่70 กรัมนะเขาจะมีไส้ เขาเรียกว่าหมูหยองกับไก่หยองเนาะแต่ว่าไส้ไก่หยองหายากน่าจะมี2ไส้หรือมีรสอื่นอีกก็เปล่าไม่รู้เหมือนกันโอเคเรียบร้อยละ ไปเสิร์ฟทานโอ้โห เอาล่ะลูกอะ ร้อนนะเดี๋ยวป้าป้อนนะของโปรดหนูอะ จะดูว่าเด็กกินยากนี่มันจะกินมั้ยนะ ชงกาแฟแป๊บ มาครับเพื่อนๆมื้อเช้าแบบเบาๆไปหน่อยหนึ่ง ลองเอาไปป้อนนี่อ้วนนะ ร้อนป่ะเนี่ยแป๊บนึง อ่ะกรอบๆโอ้ดูโอ้ยโอ้อร่อยไหมโอ้โห อร่อยไหมลูกปิ้งด้วยนะกรอบด้วย เป็นไงอร่อยปรบมือ อร่อยปรบมือ ปรบมือเปล่า หมุนนิ่งแล้วปรบมือ เอาอีกเปล่าปรบมือปรบมือ ไม่เชื่อฟังเลยไม่เชื่อฟัง โอ้วิ่งมาปากเข้ามายัดขนาดนี้ชอบไม่ชอบไม่รู้นะ กับกาแฟร้อนๆเลยเพื่อนๆนะ ไม่อยากแย่งลูกกินเลยอ่ะ <laughs> ขอสักหน่อยนะลูก ไม่ส่งเสียง คำใหญ่ไปเหรอลูกคำใหญ่ไปเขาก็ไม่เอานะเอาพอดีคำเนาะเอาหมดปากยังไม่ทันหมดปากเลย ไม่เป็นไรเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวโอ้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 โกเบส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  โกเบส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  โกเบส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 อร่อยไหมลูกอร่อยโอ้ อร่อยไหมอร่อยไหม โอ้โหโอ้โหอร่อยจะต้องวิ่ง สวัสดีครับ <laughs> ขอสักคำหนึ่งดิ กรอบแบบ ไส้ทะลักดีเนาะ ไม่ได้กินนานแล้วเหมือนกัน เหมือน บางทีมันก็หมดนะของขายเขาขายในเซเว่นนะ รสไก่ก็อร่อยรสหมูหยองก็ดี11 เต็ม 10อ่ะ <laughs> ไม่ได้อวย ดี บอกต่อต่อบอก ยิ่งเอามาปิ้งเพิ่มนะยิ่งแบบกรอบอร่อย มีเด็กมาทวงของว่ะ ดูดิทะลักทะลัก อื้อหือ อื้อหือ อื้อหือทะลักทะลักเลยอื้อหืออื้อหืออื้อหือ ไปแล้วครับสบายสบายสไตล์เราบ๊ายบายนะโมบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายครับโอ้โหบ๊ายบายบ๊ายบายแล้ว <laughs> มา หอมดีนะ ฝากติดตามด้วยครับ ไม่อยากแย่งลูกเลยกินไม่อยากแย่งลูกกินเลยจริงๆ <laughs>